มันนี่บ่
โอ้นั่นไง อยู่เพื่อนมันบุระรถอยู่ตรงนั้นครับ เออเพื่อนมันก่อน เห็นไหมครับแวบๆเมื่อกี้นี้นะรถ สิบล้อซิ่งวิ่งแกกดำนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอานี่เพื่อนเพื่อนนี่เลยดิ
บ่
เออนี่
แม่นพูนพูน
บ่แมน นึกว่านี่บ่แมน มาเอาเครื่องนะครับ คือแกซื้อเครื่องไปแล้ว นานแล้วนะครับน่าจะ สี่ห้าเดือนสามเดือนสี่เดือนละ นะ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวมาเอาเครื่องวันนี้นะนี่รถแก
ไอ้ลูก
เออลูกลูกเดี๋ยวมีเครื่องเอามาเครื่องมาสองตัว นะฮะ เอามาตัวหนึ่งแล้วมัน มันอะไรล่ะ มันไม่ผ่านนะครับก็เลยมาเอาอีกหนึ่งตัว นะฮะ
มันง่ายไปญี่ปุ่นแล้วบ่
ทีนี้เอามาอีกหนึ่งตัว บอกไม่ผ่านอีกนะครับสองตัวไม่ผ่าน สักตัวนะครับ จนหมดร้านอ่ะเครื่อง อี พี ร้อย นี่ก็เลย มาเอาครับมาเอาซากมัน <laughs> แกยำใส่กันเลย นี่เนี่ย เอาไม่เสียเอาอย่างไหนขึ้นวะ เดี๋ยวมาดูครับ เครื่องสองตัวจะเหลืออะไร หม้อน้ำก็มาเค็ม สี่ห้าตัว นู่นเห็นแตรถ คนหายครับ เสียเบิ่ม วิ่งอ่ะน่าลงครับ เสียเบิ่มเสียเบิ่ม เนี่ย <laughs> เหลืออะไรเนี่ย พ่อพ่อ อือครบ นะบอกถ้าเครื่องเรื่องเงี้ยไม่ครบหรอก นะ เก็บขึ้นเลยไหม
ตัวคนนี้บ่
ว้ายเพิ่นมีเบอร์อยู่ป่ะ
นี่
เออโทรบอกมันมายกเอาเสื้อมันนี่ นี่เสื้อมัน
โอ้ บังกันสงกรานต์ เจ้ากันมาแล้วเสร็จแล้ว
อืม
อันเอาเบอร์มากันนะว่าซั่น ทำไมอันเตี้ยโทรหาเพิ่นบ่ติดบ่โทรหาตัวว่าซั่น ไม่โทรหาว่าตีห้านะมื้อเนาะ
เออ
เอาเครื่องนะว่าซั่น
สิคุ้มผ่าไว้อย่างนี้ฮะ อือหือ ก็เหวี่ยงหาย
ดีเขาเรียก
เฮ้ย โอ้อยู่พุ่นวะ
ฮัลโหลครับ มาเลยครับมายกซอยกันแม่ โอ้ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว
มายกเสื้อมันแน่ๆโอ้ ตัวนี้มีความ แกบอกว่ามี ความร้อน
สอง
วิ่งประมาณสิบกว่าเที่ยวยี่สิบเที่ยว มีความร้อนก็เลยเอามาเปลี่ยน อ๋อ แก นู่นดูสูบนี่ครับเนาะ ผมว่าเอา สิวมาเซาะไว้
ยังก้อยเสียมัน
เห็นไหม กินถึงเสื้อเลยนะน่ะ
อะไร
อืมฮะ
เอาก้อยเสียแล้ว โอ้
อย่างรุนแรงเลย โอ้เขาเอิ้นเครื่องอยู่วะนี่ จังกิโลหมดละเอ้า
ก้อยเสีย
ไหน
เนี่ย
นี่เหลือแต่ท่อครับ ดูท่อ
งานฟอดเอออันนี้
เอาหางลิ้นเลย หางลิ้นนี่เนี่ย เป็นโลมิเนียมเลย
พอลมเยี่ยม
เออดอโลมิเนียมหางลิ้นเลยนะเนี่ย
ตอนทรงน้ำมาจากข้างยินนะ
นี่เออ อืม แล้ว เงินหยัง เอาเซเว่นอย่างกูจ่ายให้เด้ กูก็เอาเงินพันให้มึงอะเด้ เอ้ยกูอันนั้นแล้วกูเอาเงินกูจ่ายให้ไหมเออ เอาเวียง
แล้วใหญ่ของไว้อยู่กุดว่าแม่นบ่
โอ้ยมันไปซ่อมมั่งนั่น
มองหันไหม
เฮ้ยชาบละลาย เนี่ย
ติดเลย
อืมเศษเล็ก อืม ชาบเอิร์ก มันแกยำใส่กันมีสองตัวนะครับเอามาให้แกสองตัว
สองตัวย่ำใส่กันเป็นตัวเดียว
อืม มาไป หึ น่าไปช่างกิโลหมดแล้วนี่ เหลือแต่ลูก ทิ้งลูกไปแล้วเดี๋ยวไปดูลูกครับ ทิ้งไว้หน้าบ้านลูก เพิ่นสิมาบ่ล่ะนาย โอ้มาจากไหนแล้ว โอ้ยลูก แม่หายเหลือแต่ลูก เออเนี่ย นี่มาแล้วพระเอก เอาสิแบกขึ้นอย่างไรเสือไหม
ฮะ
สิแบกขึ้นอย่างไร
เอาหากูด้วยนะ
โอ้ เฮียลูกครับโอ้ย มือไม่ดำ มือไม่ดำกินข้าวไปแซ่บ เสียเบิ้ม อย่าจัดจ้านในย่านนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เส้นนี้นะ ยางตลาดพล ยางตลาดไอ้ร้อยเอ็ดนี่ เจ้านี้เขาดังเขาดังมากเจ้านี้ เอาเจ้าจะเอาเสื้อขึ้นอย่างไร
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาสิ นี่ยังไง
เกือบเกือบ
เกือบต้นไม้ต้นไม้
เอาเฮ็ดเอาบ่น่ะหรือมันมาสิ
บ่ซื้อมาเป็นแบบนี้
โอ้ร้านไหนขายเลยเนี่ย สิไปเผาร้านมันทิมให้
เปิดปูอยู่นี่ล่ะ
นะ เจ้าจิตเฮ็ดยังไงนี่จับสิทธิ์ขึ้นเลยบ่
ไว้ตัดสิกิโลเดียว
ตา ตัว พวกรีบยกยิ่งดัก
เอามันบ่หนักปานนั้นแต่พักกันเอาขึ้น
เออ
แล้วหรอบ่รถ
แล้วบ่แล้วก็เบิ่งเอารถสองเครื่องย่ำใส่เครื่องเดียวนะ เป็นตะนายไหม
ไม่จังไหนเนาะเจ้าคือบ่ใส่สองตัวรถแม่กับลูก
ไอ้ ก็เกิดบาอยู่
ใส่หัวใส่ท้าย
ไอ้นี่
เออ
ไอ้นี่มันตายห่าเออ ตายห่า ลูกกระปอกทะลุ
เขาว่ามัน
ก็ว่ามันแก่ว่าหายคือความร้อนอันนั้นก็ร้อนเด้เฮ็ดแล้วร้อนคือเขา
มา เขาว่ามันอยู่กับเฟืองท้ายรถเจ้าเด้เดี๋ยวนี้เขาว่ามัน
บ่
มันมันเล็กสีเล็กกันหลายฮะเจ้าบ่ใส่จระบีเกี่ยวพูดเฟืองท้ายไปนะ
บ่รถไอ้รุ่นนั้นเขาเจ้าบ่ให้ใส่ใส่ก็คันเฮาอัดแต่ระเบียบมันสิสั่นเด้
อัดตัวสัตว์
อืมเฮากลางมันเสีย
โอ้โห
เอ้าบอกเสีย
ครับแบบนี้เอาไปลงสั้นก่อน
ฮัดจระบีบ่ได้บ่ได้แม่โอ้ย
ดีกว่ากัน
ง่าย บ่ได้เรียนงานจักเทื่อข้าไปเฮ็ดบ้านใหม่
เฮ็ดใหม่อยู่ไส
เอ้าบ่เห็นสิขี้หายออกมา
เอาไปเฮ็ดอยู่หั่นบ่
นี่มันมีน้ำท่วมไรน้ำท่วมดูอ่ะ
บ่แล้วฝนตกยามใดออกบ่ได้แม่ก็เบิ่งแนวหยัง สิไปเรียนงานนำเขาเขาแล่นหมดนี่จากตัวเจ้าของตัว
เที่เที่ยวของบืนออกจากเงี้ยหรอ
มันน้ำมันก่อน
ลองลองเครื่องก็น้ำมัน
ถ้าประกอบเครื่องแล้วแล้วประกอบกับประกอบใส่ผลเนาะ
ไว้นะตัวนั้นก้อนขาดใจ <laughs> อยู่อยู่อะไร
ฮะ
เฮ็ดอยู่เป็นไว้เกือบเดือนเว้ย เฮ็ดอยู่ผู้เดียว สร้างก็
เพราะว่าเครื่องห้างยังบืนออกจากกันที่ตมนี่นะครับว่า
มา เมียนบางสัน
บ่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 
เครื่องห้างยังบืนออกจาก
เฟืองท้ายน่ะคือ
โอ้ยเจ็บนิด
คือเข้าใจว่าคือเฮาสุกรถติดเกียร์นี่ไหม เครื่องตัวนี้ก็คือกันแหละมันก็ติดเฟืองท้ายติดหั่นติดนี่ไปเรื่อย
เพราะว่า มาเทียบใส่กันเบิ่ง ลูกเครื่องตัวนั้นยังใหญ่กว่าเลย
ฮะ
ลูกยังใหญ่กว่า
เดี๋ยวมาหน้าแม่นบ่นี่
ลูกตัวไหนเนี่ยมันมีพี
เอาไปเมื่อรถบ่เอา
วันพีทูด้วย
ขันบ่ไว้กะ
โอ้หมอน้ำก็ไปเอาแปดลูกแหละนั่นเห็นลูกเดียวนั่น
เอาลูกนั่นก็ไม่ต้องใส่
โอ้จะเอามาอย่างเอาไปขายแบตเตอรี่กับเสีย
แบตเตอรี่เนี่ยของห่างเขามาจบนี้แล้ว
โอ้ย
แต่แค่แกบ่มาเอาง่ายอยู่บ่บ่มีผู้ใดมานอนเฝ้าไอ้เนี่ยโอ้ย
เอาย้ายเฮือนแล้วบ่
เก็บของออกไปใกล้ถึงหมดเลยเด้
บ่
แม่
โอ
มื้ออื่นมื้ออื่นมันขึ้นมา
้
เงิน มองนี่ครับว่ามองนี่บ้างหรือไม่ได้บ่มองนี่
มื้ออื่น โอ้ยจงไว้ก็ตอนนี้
คือเขาไล่หนีแล้วบ่หลังนี่
บ่เดี๋ยวสัญญาสัญญากันห้าปีเนี่ย
อะไร
เนี่ย
บ่
เออเบ้อเบ้ออยู่บ่ได้ยังไง เห็นบ่ข้าวรถไถรถไถสมสองคันมาลากกันยังบ่ออก
อู้ยเบิ่งรถมาเขาสี่รถใหม่ๆเอาเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นไปเลย
นะแข็ง
กระทงกระทากระทา
เอา
โอ้กระทาแต่ง
เขาเขาปาดไปแต่ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องเนี่ยปกติเนี่ยเขาห้องเบิดลูกเนี่ยอันนี้ปาดไว้สั่งกิโลหมุนก่อน
เอากัด มันนางกับห้องอันนี้ก็เราเก็บไอ้นั่นก่อนอันนั้นค่อยเทใส่ทีหลังอ่ะค่อยเทน้ำ ออกน้ำท่วมเนาะ
สิแบกขึ้นยังไงบ้าเนี่ย
สาเหตุเครื่องสองที่เขาไปเอามา ที่ร้านเกิดจากหยัง
เกิดจะยัง
บ่พอสามกิโลตายพอหรอ
อืม
มันเอาน้ำมันเชียงเก่าของใส่หรอกนะ
ปั๊มน้ำแกนขาดเนาะ
อืม
มันหาแต่น้ำมันเชียงเก่าเขาของใส่
จังหวะนี่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
มันฮ้อน
ปั๊มน้ำ
มันบ่หมุน
ไอ้ปั๊มน้ำแล้วรู้
น้ำบ่วน
น้ำวนมันก็สิเกี่ยวกับเป็นหยังสตาร์ทบ่ติด
เออ สามกิโลฮ้อนเนาะ
มันสตาร์ทบ่ติด
เจ็ดมันเจ็ดอ่ะ
เนี่ย คือว่าไปนอนกินข้าวเลี้ยงอยู่โรงแกบ โรงไฟฟ้าบักโดน
เออแม่นอยู่เครื่องไอ้เครื่องไอ้เสื้อนี่ เสื้อตัวแรกเนี่ย ตัวนั้นตัวสอง
เนี่ยตัวแรกนะเครื่องฮ้อน
แม่นตอนบ่
เออ
อาการฮ้อนอาการฮ้อน
ตัวนี้ตัวฮ้อนตัวอาการสองเนี่ยปั๊มบ่ดีสตาร์ทบ่ติด
บ่สร้างปั๊มสองคนไม่เข้าไปในโรงไฟฟ้าบ่ได้
สั่งปั๊มสองคนสั่งปั๊มอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ
เนี่ย
เข้าไปสองคนน่ะ
เข้าไปสองเจ้า
เขาบอกให้ให้ยังไงตัด
เอาที่ก็บอก นั่นรถหนักเนาะ
โอ้ยนัดใส่ซ้ำแก่ไปซื้อเนาะพูดน่ะเบิ่งเขาแก่ผู้กระบะเบิ่งน่ะ กระบะเขาของแก่คักแล้วเนาะ
สองพันห้าซีซียังไง
ไอ้เสื้อมันบ่ปานใดดอกมันหนักแต่น้ำฝานี่แหละ
โอ้ยคนแห้งก็เคียง
บอกเอาวีแปดมาใส่
คนคนแห้งก็เคียง
โอ้ มีเงินเติมมันถ้านี่ก็กินว่าซั่น มันแล่นดีอยู่เครื่องตัวนี้แต่ว่ากำลัง
คนแห้งก็เครื่องเหมือนว่าอยู่
โอ้มันสองแปดห้าพูเนาะ
โอ้ไอ้มันเต็มบ่บ่สองแปดห้า
ว้ายมันก็เกินหมดแล้ว มัน
เกินบ้าง
แมนมัน มีแต่หงอย่างเดียวเนาะ
เปิดในโทรศัพท์เบิ่ง
มันบินได้บินไปแล้วมันบอกว่า <laughs> พลังหง
เออมาลังหงอ่ะแมนแมนแมน
เออ
เอาอะไรจะกระดาษเอามากันนะ
ไอ้ในอันใน TikTok เพิ่นเอาไปลง TikTok ไป
ผู้ใด
TikTok นะอันที่เราห้างขวางอยู่
ติ๊กต็อกยัง
ไม่ฟ้า
เป็นยัง
เปิดพลังที่ฟ้า
โอ้ยเขาง่ายว่าเขาบ่กินหง
มีแรงกิน
คันขับรถออกจังสิแม่นหงบิน
เรียวเลย
หงบิน
เหล้าขาว
เออเราขาว
เอาบ่ถือมาบ่นี่อยู่อยู่รถมีบ่นี่
เฮ้ยอย่าไปเปิดโอ้
<laughs> นี่
เขาย้ายบ้านเขาย้ายบ้านเขากินเห้ล้าขาวคันรถออกเขาจังสิบิน
ว่าแล้วอ่ะโอ หงโอ้
มันก็ต้องคนละส่วนกัน
<laughs> ว่าโอ้ถ้าเออถ้าล้อหมุนนี่คือหงมันวะ มันจังสิแล่นดีกันว่ารถ โอ้ถ้าอยู่เฮือนนี่คือรวงข้าว
ห้องเขาห้องเขาห้องเขา
<laughs>